วันนี้แอมมีส่งมอบรถ Swift GL ทำสีพิเศษพร้อมแต่งเต็มให้กับคุณเอนะคะ หลังจากที่ได้ตรวจสอบรถกันแล้วก็ต้องมีการอธิบายรถกันนิดนึงนะคะ กับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาฟังความรู้สึกของคุณเอกันดีกว่าค่ะ ว่ารู้สึกยังไงกับรถคันนี้บ้างค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ส่งมอบรถ Swift GL ในโปร makeover ให้กับคุณเอนะคะ เจ้าของรถคันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอเป็นยังไงบ้างคะเจอกับแอมทางช่องทางไหนคะ
ครับสวัสดีครับผม อ๋อเจอช่องทาง Facebook ครับผมพอเจอ
ค่ะ
Facebook ก็ลองติดต่อคุณแอมเข้ามาเลย
ค่ะ
นะครับก็คุณแอมติดต่อได้ง่ายมากครับติดต่อแป๊บเดียวก็ โทรกลับแล้วก็ให้ข้อมูลได้ดีมากเลยครับผม
ค่ะ
ครบถ้วนมากเลยฮะครับ
ค่ะแล้วสำหรับรถนี่เป็นยังไงบ้างคะ เห็นแล้วตรงปกไหมตามต้องการไหมคะ
โอ้ตรงปกมากครับแล้วก็สวยถูกใจมากเลยครับเหมือนกับที่ให้ข้อมูลไว้แหละครับเพราะว่าให้อะไรมาปุ๊บเสร็จก็ได้อย่างที่ขอไปเลยครับผม
อืม อ่า ได้ตรงตามที่ขอเลย
ครับ ใช่ครับ
วันนี้คุณเอเลือกสีรถเป็นสีคาราเมลนะคะ
ครับผม
แล้วก็ลงแม็กนะคะ ใส่ชุดแต่งมีเบาะมีจอครบเซตเลยนะคะ ได้ครบทุกรายการเนาะ
ใช่ครับครบหมดเลยครับผม
โอเค ค่ะ แล้วในส่วนของไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ ต้องบอกก่อนว่าคุณเอเนี่ยทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ไม่ได้เป็นพนักงานประจำ แต่ว่าจัดไฟแนนซ์
ครับ
ผ่านง่ายมากกี่วันรู้ผลคะคุณเอ
ครับผม ประมาณ7วันครับผม
ลุ้นไหมลุ้นไหม
ลุ้นครับผมลุ้นเพราะว่ากลัวไม่ผ่านเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ผ่านมาได้นะคะ
นะครับ
แล้วก็ผ่านที่
ครับ
rate แบบไม่ได้แบบ ดาวไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะ
ครับ
ไม่ได้แทบจะไม่ต้องใช้เงินดาวเลยด้วยซ้ำนะคะ
ครับ ครับผมครับ
โอเค ยังไงก็ขอบพระคุณคุณเอมากนะคะที่ไว้วางใจให้แอมดูแลนะคะ
ครับยินดีครับผมครับ ครับ
และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ อยากให้แอมดูแลนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทาง inbox ได้เลยนะคะเซลล์แอมขายรถมากกว่า 10 ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า 1,000 คันค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายหน่อย บาย